ศูนย์รวมจำหน่ายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและสินค้าไอที Advice สาขากำแพงเพชร จัดงาน IT Event ไอยา VR Advice IT Genius on Tour 2012 ชาวจังหวัดกำแพงเพชรร่วมงานคึกคักค่ะ
เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2555 ที่ผ่านมา ที่หน้าบริเวณร้านศูนย์รวมจำหน่ายเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและสินค้าไอที Advice สาขากำแพงเพชร ได้จัดงาน IT Event ไอยา VR Advice IT Genius on Tour 2012 โดยมีนายกฤษดาชีวสิทธิรุ่งเรือง เจ้าของกิจการ Advice สาขากำแพงเพชร เป็นประธานในการจัดงานนี้ขึ้นภายในงานมีกิจกรรมต่างๆให้ได้เล่น พร้อมทั้งประกวดการเต้น cover dance จากทีมต่างๆของเยาวชนภายในจังหวัดกำแพงเพชร และผู้เข้าร่วมงานจะได้ร่วมสนุกกับเกมสุดมัน ลุ้นรับของรางวัลมากมาย นอกจากนี้ยังมีบริการซ่อมคอม ซ่อมโน้ตบุ๊กให้คำปรึกษาในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊ก พร้อมด้วยคูปองส่วนลดสูงสุด 2,000 บาท โดยลูกค้าที่ซื้อโน้ตบุ๊กในวันงาน ทางร้านมีส่วนลดทันทีให้ถึง 2,000 บาท นอกเหนือจากคูปอง พร้อมของแถมอีกหลายรายการ ซึ่งลูกค้าที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมงาน ยังจะได้มีโอกาสลุ้น Samsung Galaxy Tab ฟรี โดยจะจับแจกชั่วโมงละ 2 เครื่อง รวม 10 เครื่องสำหรับบรรยากาศภายในงานนั้น มีพ่อแม่ผู้ปกครอง พาบุตรหลานมาเลือกซื้อโน้ตบุ๊กและเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ซึ่งทาง Advice สาขากำแพงเพชร มีอาหารและเครื่องดื่มบริการฟรีตลอดงาน และกิจกรรมต่างๆทาง Advice ที่ได้จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้แสดงออก ร่วมสนุกสนานกับศิลปินชื่อดัง 2 ดีเจสุดฮอตจาก 95 EFM โดยดีเจเจมกับดีเจอาร์ตและในช่วงค่ำยังจัดให้มีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดูโอแคลอรี่บาบาส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและอุปกรณ์ไอทีอื่นๆ สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้าน Advice สาขากำแพงเพชร หมายเลขโทรศัพท์ 055-721-199 ค่ะ
เงียบ <laughs> จริงๆเนี่ย2012 ครับวันนี้นะฮะเรามีกิจกรรมนะฮะหนุ่มวัยแซ่บ